หนูหวายนะตัวบักใหญ่หนึ่งนั่งกระปกอยู่ ปิ้งปลาสุกพอดี ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนละ ต้มน้ำกินกาแฟกันว่าสิออกหาการ ตอนนี้ก็ มันอยากเศร้าลมแน่เลยนะ มาในพันกองก็ย้ายไปนอนพุ่นละ กินกาแฟก่อนแล้วออกไป หาการ เลาะฟังเสียงเบิกหมูกินหมากกระบก คือเสียงลมอูกๆใหม่แล้วบัดนี้ แล้วมาเงียบสงัดเลยนะ พอดีนอนตื่นมาแล้ว เห็นเงียบๆก็เลยว่าสิไปการพัด ลมอูกใหม่เลย แต่ว่านั่นก็ไปแล้ว มันลมมาเป็นบาสแบบนี้มันบ่ได้ลมตลอด กินกาแฟแล้วนะ เที่ยงคืนหานาที ห้องหาการก่อนมานี่ ว่าแต่หนูวายแลน หางยาวขนาดหนูวายตัวนี้ขึ้นไปหลัง ลายโตหนูวายนี่ บ่ได้ยินเสียงหมูเลยนะ ได้ยินแต่เสียงหนูวายกบมากระบอกนี่ ขามไปฝากด้านศาสตร์ก่อนไปนี่ มาในหัวโคมก็ยักเมดละ เมื่อยไปเลยนะตอนนี้ก็มาหอดด้านศาสตร์ ตีหนึ่งสิบเก้านาที บ่ได้ยินเสียงยังเลยมามาฟังเสียงหมูคบมากระบกมากระแต ดูวายนะตัวใหญ่หนึ่งนั่งกระปกอยู่ ตาแดงต่อแสงไฟ เมื่อยไปนะมาดังไฟพิงก่อนมาดิ ตอนเช้ายังไปต่อ ตอนนี้ก็ตีสองแล้ว ตีสองสิบเอ็ดนาทีแล้วตอนนี้ เมื่อยไปพักผ่อนก่อน กลับเมื่อบอนก็ขี้ขานเมื่อนะว่ามันไกลเติบมานี่ก็ เริ่มแจ้งแล้วนะ พอเริ่มแจ้งแล้วก็ล่มอูกๆเลยวันนี้ พอดีดังไฟนอนนะมาแล้วก็ โฮมกับมืดก็เลยพักผ่อน ได้นี่เสียงมาจองฮอนได้ พอแจ้งมาแล้วลมแห้งนะว่าจะออกด้านขึ้นด้านต่อก็ คือสิ บ่ไปแล้วเพราะว่ามัน ลมเปิงไปเปิงมา เลาะกลับเข้าดงแล้วก็เลาะเมื่อบอดเลย แต่ก่อนว่าอยากเลาะขึ้นด้านนะตอนเช้า กลับมาบอนนะ ไปแต่เที่ยงคืนพู้น ไปเมื่อยเลาะแล้วก็ดังไฟนอน มาในผ่านกองไปซะแล้วนี่ หลุดไปบ่หรือเรามาเอานี่ คือสิแม่นเรามาเอา เป็นแต่ห้อย เห็นห้อยเกิบพร้อม ผ่านกองมาเอามาเราไปเลยนะ กลับมาจะเห็นแต่ห้อยเกิบนะผ่านกอง เราเขามาเอามาแล้ว มาถึงแหวหมูประมาณสามหมื่นนี่แหละ ว่า มือนามาไล่หมูแต่เรากับเมื่อ ก็ว่าสงสัยไปถึงแหวแล้วว่ามานะเงียบสมอยไปเลย แต่ไปถึงแหวอะไร แต่ว่าแหวเฮาไปยามคูเที่ยวกะ บ่เห็นมันถือหยังนะ บ่มีหอดหอยหมู เข้าก่อน มาปิ้งปลาคอแล้วมานี่ ตำมะฮุงคือเก่า สักความก็ดอก ไปการปลากับตาปลาซิวเมื่อคืนนี่ แต่ปลาลายโตอยู่ แต่เขาเอาตัวเดียวนะ ว่า ตาปลาซิวทีมงานเราหลายคนให้ปลาให้เราที่เหลือ ปลาซิว ที่จามปลาคอนี่ กินกับตำมะฮุง หน่อยปงหมอขาวจังข้าง ใส่ดีๆนะปลากะ พอดีให้มันเป็นฐานก่อน กองน้ำอ้อยหน้า อืม ไปการเมื่อคืนคือว่า สิพ่อหมูซะดอก ไปฮอดด้านศาสตร์แล้วคมหมดเมื่อคืนนะ เลาะลงมานอนอยู่แคมป์ด้านหัวติวนะว่าจะตอนเช้าจะขึ้นด้านว่ะ แต่มื้อตื่นเช้ามาลมแห้งอะไร ก็เลยกลับ หมูมันเคยออกด้านนะ แต่ว่าลมแห้งโอกาสพอมันยาก ทางอันทีมงานนภานกล้องก็คือซีเมนหนึ่งเขาอยู่บอนเท่านี้แหละแล้วแล้วก็ไปคือซีเมน เพราะว่า อัน วันนี้คือเบิ่งคือหากะ ปงนี่ มันคือใจงานหากะยานี่ ถูกแล้วนะ ปิ้งปลาก่อน ปิ้งปลาแล้วมาตำมะฮุงก่อน ปิ้งปลาสุกพอดี รอบนี้ก็บ่มานี่แหละ แต่มีแนวกิน ปิ้งปลาตำมะฮุง บ่ขาดและตำมะฮุงนี่ พยายามแหวกับหมู เริ่มมาแล้วบอนแหวนะ รอบหน้ามีโอกาสอยู่ดอกแบบนี้ อืมเขาแล้วกลับนะมันนี่ กลับบ้าน อืม ปิ้งตานี่แสบ แล้วก็กินข้าวแล้วนะ โอ้ยเผ็ดขนาด จังหน่อยสิเก็บเครื่องเก็บของเมื่อได้ปะนี่ รอบหน้าจังว่ากันไหม รอบนี้ประมาณ ตอนนี้เขาก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วนะซื้อเมื่อก่อนบัดนี้ รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่